สบายดี เอฟ ซี หมดทุกคนทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็อากาศดีอยู่เลย จะเอานกไปเกาะก่อนทุกคน สองสามมื้อเลยเนาะ มันพาลมนะ พายุเข้า มื้อนี้เห็นแดดแหละ เอานกไปเกาะมันก่อน หา <coughs> หากระไหลนกออกมาเนี่ย แล้วก็สิไปเกาะ เกาะลัดมันเนาะ มันต้องมานะ แบบมือแดดแนวนี้นะ ผ่าแดดแนวนี้ นกป่าต้องมา ฟ้ามันบด ฟ้าบดสามสี่มือเลย พายุเข้าฝนมือหนึ่ง แล้วก็เมื่อวานนี่ก็ บด หนาวอยู่ เกาะต้นนี้เนาะทุกคน ต้นใหญ่ๆ ต้นนี้แหละ เนี่ยแดด แดดก็ออกอยู่ บ่ได้เกาะเพิ่นสามสี่มือนะ บ่ได้ออกมาต่อ นี้เลย ไม้ต่อเขาก็ยังปะอันนี้เลย ต่อตั้งแต่มือนั้น บ่ได้เอามือเนาะ เกาะขึ้นคือเก่า เกาะขึ้นไปที่เรียบร้อยเนาะทุกคนเนี่ย โอเค กลับเฮือนก่อนทุกคน ช่วยจะน้อยพุ่นแหละ ถ้าแค่มันมาเนาะ แล้วจึงมาลุ้นเบิ่งนำกัน ปะมันห้องอยู่นี่ก่อน นกอยู่เฮือนห้องตอบเด้ มันมาจึงมาลุ้นเบิ่งนำกันเนาะ นี่เราเห็นนกมันมาตัวหนึ่งเลย เรายินเสียงนกเราฮ้องนะออกมาเบิ่ง มันบินไปนั่นแหละมันบินมาแต่ว่างเขาเกาะตุ้มนะเด็บินมันไปลงอยู่ฮั่น ไปลงต่ำๆอยู่ฮั่น เนี่ย เสียงมันฮ้องอยู่พุ่นเลย มันไปหานกเขาเกาะอยู่พุ่นมาแหละ แต่มันบินมานี่แต่จักมันมาจากตัว ยังบ่ฮู้เพราะว่าเห็นตัวเดียวบินมานี่เขายินเสียงนกฮ้องแซวๆเขาเลยออกมาเบิ่งนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวบินขึ้นมาอยู่กกหันเลยทุกคน เนี่ยปิดปี้ปิดปี้อยู่มันดิ มานกป่ามาแล้วทุกคน แต่มันไปหานกต่อเข้ามาแล้ว นี่ดิบินขึ้นกกฮะบินขึ้นกกไม้ใหญ่ฮะแหละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนบินพุ่นละบินพุ่นละบินพุ่นบินพุ่นเออจับพุ่นละบินไปจับทางพุ่นละ บินไปจับปลายกกอยู่หันนะ มันยังจับอยู่ปลายหัน มันบ่เห็นเลยทุกคน บ่เห็นมันเลยเจ้ามันไปทางใด มันลงไปหานกต่อเขาบ่ อย่ามันลงไปหานกต่อเลยเนาะ ห่างก็มีแดดมือนี่แหละเขาจึงได้เกาะนกเนาะ เจาะเบิ่งทางหลังพี่เลยทุกคน จับมันมาบ่ทางนกต่อเขาผ่านบินออกเทื่อหนึ่งเลยนะ ตัวหนึ่งอยู่นี่ห้องเบิ้ลได้ทุกคนนกเฮาห้องมีเบิ้ลได้เบิ้ลสองดอกแล้วปิดเปี้ยวปิดเปี้ยวได้มันห้องเบิ้ลมันไปหานกเฮาหรือมันยังงอยกกเก่าอ่ะนี่กกมันมักงอยทุกคนเด้บินบินไปพุ่นละเมื่อกี้อยู่หันเนาะบินไปหันอีกน่าจะมาตัวเดียวมันบ่จับไอ้ต้นนั่นนะทุกคนเอาแอร์ไว้ตัวนี้นะมันรักเนาะมันสลาดนะยันแบบนกกระเจ้าต่อหลายเทื่อนะแต่มันมาตลอดเมื่อใดพระแดดนี่มาเห็นตลอดเด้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 จับอยู่หันเนาะทุกคนปลายไม้ตัวนั้นโอ้โหปลายหันเด้เด้เด้มันบุกล้าไปหานกต่อได้เนี่ยก็ล็อกกระแลกอยู่เนาะมื้อนี้มาเห็นตัวเดียวเนาะมาตัวเดียวแต่ละเทื่อมาสองสามตัวเลยจักมันหนีหรือยังทุกคนนกป่าตัวนั้นนกต่อเขาก็ฮ้องอยู่มาตัวไอ้นกคึกนะนกคึกคักเลยกันหนีนะนกตัวนี้นกป่าตัวนี้เนาะตัวนี้ฮ้องเบิ่นได้ทุกคนแต่มันก็ยังตื่นคนอยู่นะในห้องห้องเบิ่นห้องสองดอกเนาะซับสองดอกเลยได้ตัวนี้ตัวทั้งหน้าบ้านนะก็ห้องเบิ่นเนาะมีสองตัวและนกเบิ่นตัวและเลี้ยงจนมันเอาคุ้นๆเลยจึงเห็นผลของแท้เนาะทุกคนตอนนี้มันยังแห่นะมันห้องมันก็ตอนบ่มีคนนะบ่เห็นคนมันจึงห้องบินลงไปทั้งหลุมพู้นนะนกตัวนั้นนะทุกคนพูดละมันไปนี่ถ้ารุ่นสวยจะหน่อยพูดเลยเนาะเถื่อมันกลับมาอีกทุกคนตัวหนึ่งเขาเกาะไว้อยู่นะวางแพแดงๆนั่นแหละ ไปไปเนาะทุกคนไปลุ้นเบิ่งโตมันมามื้อเช้านะ มันสิถึกบ่หรือว่ามันหนีแหละ ว่าเฮาสิไปกู้ตุ้มนกเนาะ เฮาสิบ่ได้อยู่นะ สิไปอ้อยหอกเนาะ สิขึ้นไปอ้อยหอกอยู่ชายแดนเนาะ ยานมาค่ำนะ ยานมาค่ำเนี่ย เอานก มันมืดก่อนนะ เอานกไปเอานกลงมาไว้ก่อนเนาะ โอ้แม่นเนาะก็เดี๋ยว ก็เดี๋ยวนกป่ามาเต็นอยู่นะ ดองไปดองมานกต่อเนาะ แค่เฮาบ่ฆ่าไป อ้อยหอกนี่ สิต่อไว้พี่เนี่ยแต่ ว่าสิต่อไว้แหละแต่ยานมันค่ำโพด ยานเฮาลงมาค่ำนะ ไปไกล เลยเอานกเข้า เอาไปไว้ก่อนเนาะ มาเอานกไปไว้ก่อน หนีเลย มันมาอยู่ว่าให้นกเขาคึกชื่อเนาะทุกคนมันมาแต่ละมือนะมาตัวมือนี้มาตัวเดียว แต่เทื่อมาสามสี่ตัว เทื่อก็สองเทื่อก็สาม มันมา หนีซ้ำเนาะมันมาตัวเดียวมาตัวนกเขานะ สไตล์แบบมันยั่วให้นกฮ้องนกคึกนะเล็กก็ดี ไป เอานกลงก่อนทุกคน ลงมาเลยเด้อทุกคน นกป่าหนีปะมันอีกแล้วมือนี่ ตัวแม่นห้องตัวเดียวนะ นกป่าหนีปะมันอีก <laughs> มามาตัวให้มันฮ้องนะจะให้มันคึกเนาะ ช่วงนี้บ่ได้แพ้ตูมเลยนะไปทางเรือกันตูมเฮา เอาเนาะทุกคน พูดแหละ เจอกันคลิปหน้าพูดเนาะทุกคน คลิปนี้ก็ต่อแต่เช้า นกมันก็หนีละมันมาตัวเดียวนึงเนาะ เจอกันคลิปหน้าเด้อฝาก เอฟ ซี ทุกคนเนาะ มือใดมือบ่ได้เนาะต่อนกนะ พาเบื่อกันเด้อเบิ่งคลิปกันไปยาวๆเนาะ ก็พูดแหละเจอกันคลิปหน้าเนาะทุกคน คลิปนี้เขาก็ฟาวไปอันนั้นเนี่ย ทีมงานเขาชวนขึ้นไปอ่อย อ่อยหอกเนาะ ก็สิจบคลิปลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคน